ไปแนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ ป๊อปคอร์นนะคะ มิสแกรนด์นครนายก 2024 ค่ะ
วันนี้มาราชบุรีแสดงความยินดีกับเวทีแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆกับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาเชียร์เพื่อนน้ำฝนเหมือนเดิมค่ะ
ได้ติวอะไรกับน้ำฝนบ้าง
ติวก็บอกให้เพื่อนมั่นใจทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็นางก็มาถามก็เกาคำแบบว่าคำสโลแกนนิดหน่อยค่ะ
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้เตรียมตัวรับรองใหญ่ถึงไหนแล้ว
ก็เตรียมตัวเรียนเดินแบบฝึกร้องเพลงค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายลดความอ้วนค่ะ <laughs> มีอะไรให้หนูปรับอีกไหม แต่ว่าหนูจะลดความอ้วนอีก
อุ้ยไม่อ้วนหรอก
อ้วนแขนใหญ่อยู่
โอ้ยตายละเหลือเวลา10 กว่าวันแล้ว
พี่ๆเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะพี่รอหนูอยู่
จริงเหรอ
อ่า
เตรียมตัวยังไงบ้างเรื่องไลฟ์สดของกองใหญ่
เรื่องไลฟ์สดของกองใหญ่ก็เริ่มไลฟ์เรื่อยๆค่ะ
ผู้ติดตามเยอะขึ้นไหม
ผู้ติดตามก็เยอะขึ้นค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบตู้มมาก
เมื่อกี้เวทีอื่นเขาไลฟ์อยู่24 ชั่วโมงเลยเราจะเป็นอย่างนั้นไหม
หนูว่าหนูก็ถ้าให้หนูไลฟ์หนูก็ไลฟ์นะ
เอองั้นทำเลย
ไลฟ์ได้นะ <laughs> แต่หนูว่าน็อกอะน็อกกลางไลฟ์อะ
ในภาคกลางก็ถือว่าตัวเต็งแข็งพอสมควรเรากดดันกับตัวเองไหม
จริงเหรอคะหนูตัวเต็งเหรอภาคกลาง <laughs> ถ้าหนูถ้าให้หนูเต็งหนูก็พร้อมสู้ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงบอสณวัฒน์ไหมคะ
ก็อยากฝากให้เอ็นดูหนูด้วยนะคะบอสหนูก็ทำให้บอสได้เหมือนกันนะคะ <laughs> ทำอะไร
ร้องเพลง
<laughs> ร้องเพลงเต้นไลฟ์สดขายของ business ก็ได้อยู่ค่ะบอส
ทำได้ครบใช่ไหม
ฝากให้เป็นแฟนด้วยค่ะ
ฝากแฟนๆนะคะ เชียร์มิสแกรนด์นครนายกนะคะ ป๊อปคอร์นฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
มาก